เมื่อวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดชุดประสานงานลงพื้นที่อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อสำรวจและเตรียมการช่วยเหลือประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำยังเอ่อล้นตลิ่ง อันเกิดจากฝนตกหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา ผลการสำรวจพบว่า สถานีวัดน้ำ E เก้าสิบสอง บ้านท่างาม ตำบลวังหลวง อำเภอเสลภูมิ ระดับน้ำสูงล้นตลิ่งประมาณ แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร มีพื้นที่น้ำท่วมขังรวมกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ ไร่ โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ ในตำบลเหล่าน้อย สถานีวัดน้ำ E เจ็ดสิบ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ระดับน้ำสูงใกล้เต็มตลิ่ง ต้องเฝ้าระวังใกล้ชิด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ได้ร่วมกับฝ่ายปกครองและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเก็บข้อมูลเบื้องต้น และวางแผนการช่วยเหลือเร่งด่วน พร้อมจัดเตรียมกำลังพล เครื่องจักรกล ยานพาหนะ และยุทโธปกรณ์ เพื่อสนับสนุนการอพยพ การขุดลอกและปรับปรุงทางน้ำ รวมถึงการบรรเทาภัยในทุกด้าน หากได้รับการร้องขอจากพื้นที่ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ขอยืนยันความพร้อมในการสนับสนุน และยืนหยัดเคียงข้างประชาชนทุกยามวิกฤต เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และฟื้นฟูชีวิตความเป็นอยู่ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติอย่างเร็วที่สุด ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่